สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือปัสเออช่องพระนุนะคะ เอฟ ซี ใส่บาตรเช้ากันนะคะไทยป้าไทยบ้านใส่ก่อนนะคะ
มา พี่ ดูมา
พรุ่งนี้ก็อาจจะใส่ข้าวเจ้าเหมือนกันเพราะว่าก็จะแกงเขียวหวาน
เอาลูกพี่พี่
แล้ว
แกงเขียวหวานไก่
เอา พี่พี่ นี่นะพี่เธอ พี่มา มันมันตุ่มลงว่างนี่ หมดโคกเอามาลง นะ อือ นะ เบิ้งมันคือคัน โอ้ย หมดกะ
เราก็ใส่บาตรตรงนี้เลยนะคะสิ
ที่มี
แต่เมื่อกี้นี้ป้าที่บ้านได้ใส่ไปแล้วนะคะ
มันเอามา
ก็ นี่นะคะ
เด็กเบิดแล้วก็ เข้าสบายเอากิน เด็กเอาลูกแล้วเด็กเบิด หามน่ะ คือกัดแต่เช้าเอง
เจ้ามาเฮ็ดอันนี้ให้แปลกเนาะ
ไว้มันเป็นมันเสร็จแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปยกสำรับกับข้าวนะ เอฟ ซี นะคะ
ยา
ไป
แล้วมันแน่นกว่าเขา
ใช่
จังแม่
มันเห็นมันสิให้ว่าหัน
โอ้ แต่ว่าถ้าคนพูดไม่ได้อยู่ ต้องจากอยู่กันเป็นแน่ๆค่ะเราไปหาหมอตำรวจมา บ้านดุ ตำรวจมาค่ะ ตำรวจนั้นนะ ไปพบมาดีจ้า
ก็แต่เราที่บวชไปเถอะกินเหล้าอยู่อยู่กินบ่นอน
คู่มือแท้
ของกินเนี่ย
เบิ้ลเล่า เจ้า
บอกว่าเอาไปพรุ่งนี้ได้ศพ บอก
ไปแล้วเนี่ยเป็นมาก
ศพเอาไปพรุ่งนี้
หันพวก เป็นเป็น
ที่มามีคนเหรอ แต่ว่าแต่ว่าได้เผาอยู่นี่เขาเผาอยู่หน้า
เจ้าคนโบ
ประเด็น
วัดวัดประเด็น
เอ๊ะว่าอันนั้นสิมามีห้องอย่างนั้นเขาบอกว่าจะซื้อ ที่โน่นเขาให้ฟังตอนมันมีหน้าบ้านอะไร
เข้าไปแล้วแล้วก็ขอก่อนบ้านเนี่ย เลยสิได้สร้างขา
อย่าไปจ้างกินโลด
ไปค่ะ
ดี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 ละ เอาเอาได้ไซส์โหลด
วันนี้รถปิกอัพไม่มาส่ง ธรรมดาหนูก็จะใส่ตรงนั้นรถปิกอัพจอด
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็ยกนะคะ อ่าภัตตาหารนะคะ ก็รอ
ข้าว
แม่ออกใส่บาตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วเราก็จะกรวดน้ำกันนะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสังฆาระเมวะอิมาอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ อิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสัตโตสะเปปุเรนโตสังฆปานจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ตุสา
พระมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทิภวะตุเตภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวะตุเตภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สิเมอากา
สิเมยติเมตตาสังฆาจะเมเปตานังภักเกนังทัจจาปุเปกตามานุสสะนาอิรุณังวาสุโกวายาวัญญาปาริเทวนานาเปตานามัทยะเอวังเตตันติยาตาโยวายัญจโกทักเกนาดิ ติสุปฏิติตาติการตังอิตายัสสะทานะโสปะกัปปะติโสยติธัมโมจะอายังนิทัตติโตเปตานะปูชาจะ ปราราภรัญจะภิกขุนามานุปตินังตุเม ปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
วา
ติสังฆายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนะมะทายะนะมันดานะยะนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายะ วิหิงสุปารติยาพรหมจาริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังปาเทสามิ ยาตาราจะเมภวิสติหานวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สาธุ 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 ข้าน้อยขอฝากพระแม่นางคงคา ไว้กับพระแม่เจ้าธรณี จงเป็นศักดิ์ศรีด้วย บุญนี้ลูกขออุทิศให้แก่ พ่อแม่และปวงญาติตายายผู้มีคุณทางเจ้ากรรมนายเวร และสัมพสัตว์ทั้งหลาย จงได้อนุโมทนา กุศล ความเจตจำนง จงต่อสวรรค์คือเมืองแก้วพระนิพพานในกาลเบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เดี๋ยวจะเป็นแก้ว
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ
จะเอาไปไว้วัดหรือจะเอาวัดดงมะแดง วัดลาด
แกงมาใส่บาตร พรุ่งนี้ก็จะได้หุงข้าวเจ้าและจะแกงเขียวหวานเหมือนกันพรุ่งนี้ แล้วก็ตักมาสี่ถุง เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี พระฉันนะคะนี่ก็ นี่ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็นั่ง รอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ